นะคะขององค์การยูเนสโกหลังจากที่ไทยนั้นมีการถอนตัวออกจากภาคีมรดกโลกเรียบร้อยแล้วนะคะนางอิเรนาโบโกวาผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโกก็ออกแถลงการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ขององค์การนะคะเขาก็แสดงความเสียใจอย่างยิ่งที่ประเทศไทยประกาศถอนตัวจากการเป็นสมาชิกอนุสัญญามรดกโลกโดยระบุว่าอนุสัญญามรดกโลกที่บังคับใช้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเครื่องมือที่อนุรักษ์สมบัติทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของโลกนะคะ แถลงการขององค์การยูเนสโกก็ยังปฏิเสธข่าวที่เผยแพร่ในสื่อมวลชนโดยอ้างว่าคณะกรรมการมรดกโลกไม่ได้หารือแผนบริหารจัดการปราสาทพระวิหารและก็ไม่ได้ร้องขอให้ส่งรายงานใดๆที่เกี่ยวกับสถานการณ์อนุรักษ์ปราสาทพระวิหารนอกจากนี้ยังระบุว่าศูนย์มรดกโลกไม่เคยผลักดันให้เกิดการเจรจาเรื่องแผนบริหารจัดการใดๆนะคะ ยูเนสโกระบุว่าการตัดสินใจของคณะกรรมการมรดกโลกเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารเป็นเพียงการยืนยันว่าจำเป็นต้องปกป้องและอนุรักษ์ตัวปราสาทไม่ให้มีความเสียหายอย่างไรก็ตามค่ะนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะระบุว่าถึงแม้ร่างข้อมติซึ่งกัมพูชาเสนอเข้ามาในช่วงท้ายจะไม่ได้พูดถึงแผนบริหารจัดการแต่ก็ทำให้เกิดความกำกวมสุ่มเสี่ยงในเรื่องอำนาจอธิปไตยและดินแดนของไทยนะคะการถอนตัวออกมาก็เท่ากับว่าประเทศไทยไม่ได้รับรองการดำเนินการใดๆของกัมพูชาด้วยนะคะทั้งนี้หลังจากที่ไทยมีการประกาศถอนตัวคณะกรรมการมรดกโลกก็เดินหน้าลงมติเป็นเอกฉันท์ตามที่อ้างว่าเพื่อยืนยันถึงการปกป้องปราสาทพระวิหารด้วยนะคะแล้วก็ยังมีช่วงท้ายของแถลงการผู้อำนวยการใหญ่ องค์การยูเนสโกบอกว่ายูเนสโกพยายามจัดการหารือนอกรอบระหว่างไทยและกัมพูชาหลายครั้งเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งเรื่องปราสาทพระวิหารรวมทั้งก็ได้ส่งนายโคอิชิโร่มัตสึอุระนะคะเป็นทูตพิเศษมาหารือกับไทยและกัมพูชาด้วย ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกก็สรุปท้ายโดยแสดงความหวังว่าประเทศไทยจะใคร่ครวญอย่างรอบคอบถึงผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมทั้งยังมีบทบาทในการร่วมมือปกป้องมรดกโลกต่อไปนะคะก็เป็นการแถลงการขององค์การยูเนสโกที่มีการแถลงข่าวออกมาในวันนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็สืบเนื่องจากเรื่องของเอ่อการ